ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อเกศร ทอดพระป่าสามัคคี สร้างศาลาอเนกประสงค์ ณ วัดฉัตรทองดำริธรรม ตำบลพญาบลือ อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
เจ็บดวงใจเพราะ
สิบสาม เมษายน กลางคืน ชมรำวงย้อนยุคคณะทอศิลปะไทย
ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับร้าวราน
สิบสี่ เมษายน เวลา สิบสอง นาฬิกา เชิญชมละครแก้บนคณะเจเด็ดดาวเด่น กลางคืน ชมรำวงย้อนยุคคณะทอศิลปะไทย สิบห้า เมษายน เวลา แปด นาฬิกา ทอดพระป่าสามัคคี สิบสาม นาฬิกา เชิญชมรำวงย้อนยุคคณะ Power Music
แม่ยายยิ้มชื่นผมสะอื้นช้ำ
สิบห้า นาฬิกา ส่งน้ำพระกลางคืน ชมรำวงย้อนยุคคณะนามแดงมิวสิก มหรสพชมฟรีตลอดงาน เปิดจองร้านค้าวันที่ หนึ่ง เมษายน เวลา เจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง แปด ศูนย์ หก สอง ห้า หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สอง สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง จึงขอเชิญชวนเที่ยวงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อเกศร ณ วัดฉัตรทองดำริธรรม ตำบลพญาบรรลือ อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆ
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อเกศร ทอดพระป่าสามัคคี สร้างศาลาอเนกประสงค์ ณ วัดฉัตรทองดำริธรรม ตำบลพญาบลือ อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
เจ็บดวงใจเพราะ
สิบสาม เมษายน กลางคืน ชมรำวงย้อนยุคคณะทอศิลปะไทย
ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับร้าวราน
สิบสี่ เมษายน เวลา สิบสอง นาฬิกา เชิญชมละครแก้บนคณะเจเด็ดดาวเด่น กลางคืน ชมรำวงย้อนยุคคณะทอศิลปะไทย สิบห้า เมษายน เวลา แปดนาฬิกาทอดผ้าป่าสามัคคี สิบสามนาฬิกาเชิญชมรำวงย้อนยุคคณะ Power Music
แม่ยายยิ้มชื่นผมสะอื้นช้ำ
สิบห้านาฬิกาส่งน้ำพระ กลางคืนชมรำวงย้อนยุคคณะนามแดงมิวสิก มหรสพชมฟรีตลอดงาน เปิดจองร้านค้าวันที่ หนึ่ง เมษายน เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง แปด ศูนย์ หก สอง ห้า หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สอง สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง จึงขอเชิญชวนเที่ยวงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อเกศร ณ วัดฉัตรทองดำริธรรม ตำบลพญาบรรลือ อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ่ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อย
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อเกศร ทอดพระป่าสามัคคี สร้างศาลาอเนกประสงค์ ณ วัดฉัตรทองดำริธรรม ตำบลพญาบลือ อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
เจ็บดวงใจเพราะ
สิบสาม เมษายน กลางคืน ชมรำวงย้อนยุคคณะทอศิลปะไทย
ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับร้าวราน
สิบสี่ เมษายน เวลา สิบสอง นาฬิกา เชิญชมละครแก้บนคณะเจเด็ดดาวเด่น กลางคืน ชมรำวงย้อนยุคคณะทอศิลปะไทย สิบห้า เมษายน เวลา แปด นาฬิกา ทอดผ้าป่าสามัคคี สิบสาม นาฬิกา เชิญชมรำวงย้อนยุคคณะ Power Music
แม่ยายยิ้มชื่นผมสะอื้นช้ำ
สิบห้า นาฬิกา ส่งน้ำพระ กลางคืน ชมรำวงย้อนยุคคณะนามแดงมิวสิก มหรสพชมฟรีตลอดงาน เปิดจองร้านค้าวันที่ หนึ่ง เมษายน เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง แปด ศูนย์ หก สอง ห้า หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สอง สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง จึงขอเชิญชวนเที่ยวงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อเกศร ณ วัดฉัตรทองดำริธรรม ตำบลพญาบรรลือ อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ่ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้ว